สวัสดีครับ FC ของลุงหนวดทุกคนทุกท่านตอนนี้ลุงหนวดกำลังอยู่ในสวนหลังบ้านนะครับ อยู่ในสวนหลังบ้าน ไม่ใช่อยู่ที่ไร่นะครับ ตอนนี้อยู่หลังบ้านครับผมกลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว จะมารีวิวหาตัดเอาดอกไม้ใส่แจกันกัน มีดอกไม้ชนิดหนึ่ง ตอนนี้กำลัง ออกดอกเลย ก่อนอื่นก็พาชมธรรมชาตินิดหน่อยก่อนเนาะ ว่ามีดอกไม้อะไรในสวนหลังบ้านของลุงบ้าง ดอก เซลบี้นี่ก็น่ารักดีนะเซลบี้ครับ ออกดอกได้ตลอดปีเลยถ้ามีแดด น่ารักน่ารักยิ่งตัด กิ่งออกยิ่งถางกิ่งออกยิ่งดอกยิ่งออกมา ต้องให้ตัดครับตัดออกตลอด บนนี้ก็ teddy bear ครับดอกตุ๊กตา <laughs> ตุ๊กตาหมีอะไรทำนองนี้แหละ แต่นกชอบกินเกสร ตอนนี้เริ่มบานเต็มที่แล้ว แก่เต็มที่แล้วแต่นกก็มากินทุกวัน กินเกสรอยู่ตอนนี้ก็ปล่อยให้นกกินเนาะ น่ารักดี เป็นดอกไม้แบงเซียพันธุ์แบงเซียชนิดหนึ่งของออสเตรเลียครับ เริ่ม แก่เต็มที่แล้ว มาดูใบ ดอกก้อนหิมะกันเริ่มเปลี่ยนสีเต็มที่แล้วตอนนี้ จากเขียวเป็นเหลืองจากเหลืองเป็นส้มเป็นชมพู กำลังเริ่มเป็นสีแดงเต็มที่แล้วก็ใบก็ร่วงลงมาครับ เพราะหน้าหนาวก็กำลังใกล้เข้ามานั่นเอง ไปมาดูดอกไม้ที่ลุงกำลังตัด ใส่แจกันกันก่อนดีกว่า ไป ครับอยู่ตรงนี้ นะ ดอกสีชมพูครับกำลังขึ้นมาน่ารักน่ารักเลยเนี่ย ดอกว่านครับว่านชนิดนี้คือว่านชื่อว่าน nerine ครับชื่อ nerine ออกดอกด้วยหัว เป็นหัว นะก่อนอื่นก็มาดูหัวก่อน นี่ไง ดึงหัวขึ้นมา เนี่ย ลักษณะหัวจะเป็นแบบนี้ ขึ้นง่ายครับขึ้นง่ายแล้วก็อยู่ได้นานได้ทนเลย ดูสิ ดอกของเขา หัวนี้ลุงเอาลงดินมาประมาณ10กว่าปี10 ปีที่แล้วนะ ถึงเวลาเขาก็โผล่ ดอกขึ้นมา แล้วก็ใบขึ้นมาบ้าง เหมาะ สลับตัดใส่แจกันครับ เดี๋ยวปีนี้ลุงจะขยนพยายามขนย้ายไปปลูกที่ไร่ครับ มีหลากหลายสีแต่มากจะเป็นสีชมพูมากกว่า สีแดงก็มีสีเหลือง แต่สีเหลืองนี่แพงแพงมากเลย หัวเดียวนะ แค่หัวเดียวนี้ประมาณ500 บาท รู้ไหมแพงมากเลย แต่สีเหลืองนี้ สีเหลืองสีส้มนี้จะไม่ค่อยขึ้นครับ จะขึ้น เฉพาะสีชมพู นะ ตัดใส่แจกันกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เอา กรรไกรมาพอดี มีไม้เมืองนอกนะครับ ที่เมืองไทยนี่ลุงก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าเขาชอบ เนี่ยอากาศเย็นบ้างร้อนบ้าง จะออกดอกในช่วง ปลายปลายฤดูออทัมครับหน้าหนาวกำลังเข้ามาแหละเขาจะออกดอกช่วงนั้น เหมาะ ตัดใส่แจกัน แล้วก็เวลาปลูกก็ปลูกรวมกันหลายๆหัวนะลงพร้อมๆกัน ดอกจะขึ้นมาทีเดียวคือ รวมกันจะดูสวยกว่า ขยายพันธุ์ก็ง่ายนะง่ายถ้าดินเหนียวๆ ได้นะ ก็จะออกหัว ต่อไปเรื่อยๆ ทีแรกแรกก็ไม่รู้ว่าปลูกที่ไหนนะไม่รู้ว่าขึ้นยังไงแต่พอดอกโผล่ขึ้นมาเพิ่งจะรู้ว่าปลูกตรงนี้ <laughs> ลืมไปเลยบางครั้งนะหญ้าปลูกขึ้นมา เป็นดอกไม้ที่สี สวยจัดดิ อ่ะ กำลังตัดได้หลายดอกช่อแล้ว ตัดไปเรื่อยๆเนาะ เห็นไหม นี่โผล่ขึ้นมาก็มีเห็นไหม โผล่ขึ้นมา อยากได้ หลายๆสีมารวมกันเนาะคงจะดี แต่แพงครับสีส้มสีเหลืองแพงมากเลยได้สีชมพูเท่านี้ก็ดีแล้วล่ะ เป็นว่านที่ไม่มีกลิ่นนะครับไม่มีกลิ่นหอม ตามตลาดขายแพง ต่อช่อนะแพง ในป่านี่ขึ้นอะไรดิ รู้ว่าปีหน้า ไม่ปีหน้าปีนี้แหละจะย้าย เอาไปปลูก ที่ไร่ครับ ได้แล้วว่าน nerine ครับชื่อ nerine นี่ก็สวยออกดอกนานนั่นนะ ชมพูเนี่ย ชื่อ ดอกญี่ปุ่นครับพันไม้ก็มาจากญี่ปุ่นพันนี้ ชื่อพันอะไรลุงก็ยัง จำชื่อไม่ได้สักที มันก็สวยดีนะ แต่ตัดใจกันไม่นานครับ ใบกลีบดอกของเขาเนี่ย ชอบร่วงลงมา ก็เลยไม่ค่อยชอบตัดใส่แจกันเท่าไหร่ มันวิเป็นไง สวยไหม โอเคนะครับผมสวยแล้วท่านี้พอแล้วเนาะ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ